สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ พยัญชนะของเรายังไม่จบเลย วันนี้นะคะ ครูอิ๋วนำเสนอพยัญชนะตัวไหน เด็กๆตั้งใจฟังคำคล้องจองให้ดีนะ ลอเอ๋ยลอลิง ลอลิงชิงหลัก น่ารักยิ่งนัก แต่ว่าไงคะ ซุกซนจริงๆนะคะ ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นพยัญชนะลอลิง ลอลิงออกเสียงลอ ลอนะคะ ลอลิงออกเสียงลอนั่นเอง แต่ยังไม่พอค่ะ มีพยัญชนะอีกตัวหนึ่งตามมาด้วย ตั้งใจฟังดีๆนะคะ สอเอ๋ยสอเสือ สอเสือชอบล่าเหยื่อ ชอบล่าเหยื่อไหมคะ สอเสือนั่นเองนะคะ สอเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ เราจะไม่เข้าใกล้มันเลยนะคะ ดุร้ายมากๆเลยนะคะ มีเสือลายเสือดาว เสือโคร่ง มันช่างน่ากลัว จริงๆ เด็กๆต้องระวังนะคะ ไม่เข้าใกล้มันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นพยัญชนะ2ตัวที่ครูนำเสนอวันนี้ก็คือลอลิงลอ และก็สอเสือสอนั่นเอง ตั้งใจฟังค่ะ ตั้งใจฟังดีๆว่าครูให้ทำอะไรนะคะ เปิดเลยค่ะ เปิดหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เปิดหน้าที่ 21 ค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราทำความเข้าใจไปพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆที่บ้านทำความเข้าใจพร้อมครูเลยนะคะ ว่าให้เขียนแบบไหน เขียนพยัญชนะ2ตัวนี้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลย พยัญชนะตัวแรกลอลิงลอนะคะ มาดูค่ะว่าเขียนอย่างไรนะคะ ดูค่ะ ลอรถจรวดขึ้น กบกระโดดน้ำไหลลงมา กบกระโดดปุ๊บ ลอลิงลอนะคะ เด็กๆต้องฝึกกล้ามเนื้อมือตัวเองนะคะ เขียนให้สวย ลอลิงลอเอ๋ย ลอลิง น่ารักจริงๆ ลิงร้องเจ๊ยกเจ๊ยกใช่ไหมคะ ลิงร้องเจ๊ยกเจ๊ยก ลิงชอบกินกล้วยด้วยนะคะ หน้าที่ของเด็กหนึ่งแล้วนะคะ พยัญชนะลอลิง มาดูค่ะ ตัวต่อไปคือสอเสือสอ สอ ออกเสียงว่าสอนั่นเองนะคะ มาดูค่ะ เสือโคร่งเสือดาว นะคะ มาดูค่ะสอเสือเป็นสัตว์ดุร้าย แต่เรามาดูว่าสอเสือเราเขียนอย่างไรนะคะ ล้อรถค่ะ กบกระโดดจรวดขึ้น มีหางด้วย สอเสือสอ สอนะคะ เสือโคร่งเสือดาว เสือเป็นสัตว์ดุร้ายนะคะ มีหางด้วย เด็กๆไม่เข้าใกล้ ไม่เอาไปจับเล่น ไม่แหย่เล่นเด็ดขาดนะคะ สอเอ๋ยสอเสือใช่แล้วค่ะ ช่างน่ากลัวจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ มาดูค่ะวิธีการเขียนเด็กๆเขียนได้แล้ว เด็กๆเก่งแล้วกล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วด้วยนะคะ เด็กๆที่มาเรียนในห้องเรียนนะคะ กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้ว ลาก พยัญชนะ ถูกต้องตามทิศทางดีด้วยนะคะ เด็กๆที่บ้านก็เหมือนกันนะลูกนะฝึกฝนนะ ฝึกฝนเขียนนะคะ เล่มนี้ค่ะ พัฒนาภาษาไทยเล่มเดิมของเราเลย เปิดไปหน้าที่ 21 ที่ครูบอกไปเมื่อตะกี้ค่ะ ลอลิงแล้วก็สอเสือ ตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำย้ำๆซ้ำๆช้าๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องรีบ เราช้าๆไปเลยค่ะ เราไม่ต้องรีบร้อนไปไหนเพื่องานที่ สมบูรณ์ของเรานะคะ ไม่เอาแค่ความสวยอย่างเดียว เอาความถูกต้องด้วย ม้วนหัวพยัญชนะให้ถูกต้องด้วยนะคะ ลากเส้นให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก่อนจะจากไปครูเขียนให้ดูก่อน แล้วเรามาดูความแตกต่างกัน ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนระหว่างลอลิงลอกับสอเสือสอค่ะ ตั้งใจดูนะคะ เด็กๆจ๋า มันแตกต่างกันตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ แตกต่างกันที่หางเช่นนี้หางตรงนี้นี่เองนะคะ ถ้าไม่มีหางปุ๊บลบหางหายไป ก็เป็นลอลิง พอเติมหางออกไป ก็เป็นสอเสือ แต่ออกเสียงคนละแบบกันนะ ลอลิง ลอ สอเสือ สอ นะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ แค่หน้าเดียวค่ะ หน้าที่ 21 นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ